ก็มีงานสองงานเดี๋ยวนี้งานสองงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทราบว่าทางแขวงจะประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็ขอ ท่าน ช่วยประสานกับราษฎรที่มาอยู่ที่นี่นะครับ สถานที่ประชุมวันไหนนะครับ แล้วก็ สถานที่ประชุม ตลอดจนข้อเรียกร้องต่างๆ ที่วันนี้เนี่ยข้อเสนอแนะไม่ใช่ข้อเรียกร้อง ข้อเสนอแนะ ขอให้ท่านช่วยไปพิจารณานิดหนึ่งเพื่อว่าเราจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องจะหาจุดลงตัวได้ดีที่สุดนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ผมบอกตรงว่าผมก็ขอขอบคุณมาก ซึ่ง ผมทำเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่เมืองน่านวันที่ 14 ธันวา 13 ธันวา 54 แล้วก็จะทำต่อไปจนกว่าผมจะเกษียณอายุ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมอยากจะให้ทางคนเมืองน่าน ช่วยสนับสนุนผมด้วย อันนี้คือกลุ่มย่อยแค่นั้นที่ผมกำลังจะทำคือภาพรวมกลุ่มใหญ่ ที่กำลังจะทำซึ่งในงานนี้ ผม กำลังจะนำเสนอนำเรียนท่านผู้ว่า ว่า ในภาพรวมของ ป่าไม้จังหวัดน่านเนี่ยนะ สิ่งที่ผมอยากจะทำที่สุดให้มาลงตัวที่สุด ก็คือหนึ่ง อยากจะให้ DSI เข้ามา DSI นะเข้ามาหนึ่ง สองกรมนใหญ่เข้ามา สาม ให้ทางทสช.กระทรวงทรัพย์เข้ามานะครับ และนอกจากนั้นเอาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราเมืองเราเนี่ยกลุ่มรักเมืองน่านฮักต้นไม้ และขณะนี้เนี่ยมีภาคเอกชน ท่านหนึ่งกำลังจะทำมูลนิธิ นะครับ มูลนิธิฮักต้นไม้
อืม
นะฮักต้นไม้กำลังจะจดผ่านอำเภอเรียบร้อยละเข้ามาจังหวัด แล้วก็หลังจากผมได้นำเรียนรายละเอียดท่านผู้ว่าคงจะเรียกผมไปแหละเพราะข้อมูลอยู่ที่ผมหมดละณตรงนี้เราจะทำเป็นภาพรวมใหญ่
คิดผมก็
ที่ท่านคุยนี่คือภาพเล็กคือภาพเล็ก ผมก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานเนี่ย
ป่าผมจะได้ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮักเมืองน่านก็ดี หรือทุกๆคนเนี่ยนะเข้ามาช่วยกัน
มันหักบ่ได้
นะฮะ
ป่าไม้ผมบ่อยู่
ผมบอกตรงว่า หลังจากผมเกษียณไปแล้วเนี่ย
เมืองน่าน
ปี 58เนี่ย
สำรวยได้อย่างมัน
ผมอยู่เมืองน่านไหมผมบอกตรงผมไม่ได้อยู่เมืองน่าน
มันเป็นอย่างไรป่าผมถึงหากแต่ผมสงสัยแต่ได้ผมเนี่ยมีสักคำสักน้อยอะผมมา
ผมจะอยู่ที่เชียงรายบ้านผมนะครับ แต่ว่า ขณะที่ผมดำรงตำแหน่งที่นี่
สู้มาคนเดียวนะ
ผมจะระดมสรรพกำลังเท่าที่ผมมีอยู่
เถียงพระเจ้ามาละ
และผมจะระดมหลายส่วนทุกภาคส่วน
มันหามึงอย่างนู้นมาละ
สื่อมวลชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาในภาพรวม ปัญหานี้ จะ สร้างตราบาปให้กับลูกหลานของเราในอนาคตต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอกราบเรียนทุกท่านวันนี้ผมดีใจ นะครับ ที่ทางแขวงก็ดี ทางอปปก็ดี และทางพวกเราก็ดีที่มาพูดเป็นหูเป็นตาเป็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่ง การสรุปในวันนี้เนี่ยข้อคิดเห็นข้อเสนอในวันนี้เราจะไปพูดกันในวันเดือนพฤศจิกาอีกทีหนึ่งนะครับถามว่าทางสร้างถนนมีความจำเป็นไหม ก็จำเป็น แต่ต้นไม้ ผมบอกตรงผมรักต้นไม้ที่สุด นะผมก็รักต้นไม้ นะฮะมีคนจะเอาไม้โต๊ะมงโต๊ะไม้ให้ผมบอกผมไม่เอา ผมจะใช้โต๊ะเหล็กโต๊ะอะไรเอา นะครับ เราจะไม่สร้างค่านิยมในทางที่ผิดๆ
บ้านผมยังชื่อบ้านเก่าเลย
ให้กับครอบครัวให้กับลูกหลานของเรานะครับวันนี้ผมบอกตรงว่า
ไม้เก่าเสีย บ้านมาเกิดนะกัน
จะเป็นการจุดประกายผมดีใจอยากให้ณตรงนี้ช่วยเหลือผมในโอกาสต่อไปซึ่งผมจะทำในโอกาสต่อไปผมบอกตรงถามพี่สื่อมวลชนก็ได้ซึ่งผมจะทำและจะทำเร็วๆนี้แหละ
ต่อยาได้บอกว่า
และขณะนี้ทางผู้ว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่เขากำลังจะเรียกผมไป นะฮะ ผมกำลังจะเตรียมข้อมูลอะไรหลายๆอย่างให้กับท่าน แต่ว่าผมประสานกรมนแล้ว DSI ต้องเข้าร่วม
ได้ใช่
ทางทสช.
บุกพูดแก
กระทรวงทรัพย์ต้องเข้าร่วมกรมนใหญ่ต้องเข้าร่วมแล้วเราจะมาหาจุดยุติจุดโฟกัสจุดศูนย์รวมเนี่ยมันจะรวมอยู่ตรงหน้าตรงไหนจุดถ่วงดุลเนี่ยจะดุลหน้าตรงไหน
มีอะไรบ้าง ยอดเยี่ยมเลย อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อให้ทรัพยากรป่าไม้ที่มีอยู่เนี่ยให้คงอยู่สำหรับลูกหลาน ป่าไม้ในเขตอำเภอเมืองน่านผมยกอำเภอเมืองน่านมีไม่มากแล้วนะครับ
เกรงใจเป็นที่ท้องถิ่นเขากันออกให้มันชัดเจนเนี่ย
ที่เห็นมีมากก็คือตำบลเลืองประมาณ 30,000 กว่าไร่ตำบลบ่อ 10,000 กว่าไร่ ตำบล เสนียน เหลืออยู่ไม่กี่ไร่
เสนียนโดนนักเลย
เพราะว่าปี 51 จนถึงปัจจุบันหายไปประมาณ 30,000 กว่าไร่ น่าใจหาย น่าใจหายวันนี้ผมดีใจนะครับและถ้าถึงวันนั้นมาผมขอเรียนเชิญทุกท่าน
เครื่องมือมันอย่าง บางเยอะ
ร่วม นะครับร่วมประชุมณตรงนี้เราจะมาพูดคุยกันเราจะต้องมาอนุรักษ์ทรัพยากรตรงนี้
เอาคนหน้ามาวุ่นมาแล้วเป็นคนเชียงรายไปยังไง
ให้คงอยู่กับลูกหลานเราให้ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณหลายๆฝ่ายเรามาช่วยกันและสิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากให้ท่านช่วยหนุนมูลนิธิ
หักต้นไม้
ฮักต้นไม้ของจังหวัดน่านกำลังจะก่อตั้งเร็วๆนี้และก็จะ กำหนดตัวประธานนะครับซึ่งตัวประธานคนนี้เป็นคนจังหวัดน่าน นะครับกำลังทำอยู่เรื่องผ่านผมมาเรียบร้อยกำลังเสนอจังหวัดอยู่นะครับก็วันนี้ผมคิดว่า เป็นจุดประกาย นี่หมายนิมิตหมายอันดีและจะเป็นการเสริมหนุนนะให้กำลังจิตกำลังใจตัวกับผมเนี่ยโดนหลายๆเรื่องนะครับ
ตัวนี้เข้ามานี่
อืม
โดนข่มขู่โดนโอ้โหจีปาถะเลยนะครับเพราะผมลงเล่นเรื่องยาเสพติดลงเล่นเรื่องป่าไม้
ป่า ชาวบ้านพูดกันมาพูด
แม้ขู่แม้กระทั่งจะย้ายผมออกจากเมืองน่าน
ดักพูดอย่างที่มันเล่น
ใครอนุญาต
นะครับ
กันนั่นนะกัน
ขู่ย้ายจริงๆ
ต้องนี่ต้อง
นะครับขู่ย้ายจริงๆออกจากเมืองน่านแต่ผมก็ไม่กลัวนะครับถ้าย้ายพร้อมที่จะย้ายโดยเฉพาะพี่ สื่อมวลชนท่านนี้นะครับท่านถามดูกันแล้วกัน
ปีสันติชัย
นะท่านสันติชัยเนี่ยท่านถามดูกันแล้วกันว่า ความเคลื่อนไหวเรื่องป่าไม้กับผมกับท่านปลัดบุญมากเป็นยังไงบ้าง และขณะนี้กำลังมีคนมาตีรวน
บ่ตายยังไม่ตาย
ทำให้ผมกำลังผมให้อ่อนห่อนผู้ยบเยียบเนี่ย ให้อ่อนกำลังลงเนี่ย
โอ้ดี
กำลังมีคนอยู่เบื้องหลังในการที่จะทำอยู่แต่ผมก็ไม่กลัว
โอ้ตีนไข่ลวกนะ
นะครับผมจะทำต่อไปเพื่อคนเมืองน่านตราบใดที่ผมยังอยู่
ถ้าบอกเดี๋ยวเอาตู้เจ้าเข้ามาช่วย
เจ้า
เมืองน่านตราบใดที่ผมยังรับราชการผมจะทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับก็ขอกราบเรียนคนไว้ในนั้นนี่คือเจตนารมณ์ของผมนะครับ
อสม มาดูมีตั้งมาดูมดราศีนะ แล้วมีตั้งมดน้อย
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับท่านที่ถามที่ท่านในประเด็นนี้เดี๋ยวเรา
ต้องเขียว
ทางอปปใช่ไหมฮะ
อปป
ฮะ
ออ่างออ่างสองตัวครับอ
ออป
อ
ออป
อปออ่างสองตัว
กับท่านแขวงการทางนะครับจะไปเอาเงื่อนไขนี้ไปพิจารณาแล้วก็จะมาหาข้อสรุปในเดือนพฤศจิกาและถึงเดือนพฤศจิกานั้นนะครับผมก็ขอเรียนเชิญพวกเรานะครับ ร่วมประชุมในวันนั้นถ้าผมมีโอกาสผมจะเข้าร่วมด้วยนะครับท่านแขวงนะถ้าผมมีโอกาสผมจะเข้าร่วมด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มันจะเป็น
กำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลบ่อตำบลผาสิงห์และแม้กระทั่งเส้นทางนี้ถึงอำเภอปัวเนี่ยจะต้องเข้าร่วมด้วย
อืมอืม
ไม่ใช่ว่ามีปัญหาเฉพาะอำเภอเมืองนะไม่ใช่นะมันจะยาวต่อไปถึงโน่นครับมันเป็นระยะยาวนี่คือจุดเริ่มต้นแค่นั้นนะครับจุดเริ่มต้นแค่นั้นนะครับเชิญท่านครับ
ท่าวังผาบัว